มาเล่นยังดินมันคำแล้ว
น้ำในบ่อ
เฮ้
อืมผ่านบ่อต่อ
คำแล้วมาเล่นทำไมดิน
ปั่นแล้วก็หว่านเลยเนี่ย
อืม วางขึ้นเลยนี่
หว่านแล้วก็เปิดน้ำ
บ่
มันกักไว้
วัน วันเปิดน้ำ
เอาไปได้
วันค่าน้ำแล้วพอวันแล้วก็เปิดน้ำทิ้ง
กระแตงแบบกับแบบกลางกายแล้วกระแตง
ทำ
คืนหนึ่งพอดี
โม่เดี๋ยวโค้ไม่ติดอยู่วัน
อยากให้ดินอ่ะ
ปั่นเลยปั่นเลยก็วานเลยแต่มันยังมันคนหวาน
พอวันมันก็จุ่มเลย เขาพวกเขาไม่ได้แก่
วานแล้วก็เปิดน้ำคืนนึงค่อยเปิดน้ำ
ต้องแช่ไว้จักคืนหว่านตกปุ๊บเขาไม่ลอย
ปั้นขึ้นแล้วก็วานวานแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปเปิด
ปั่นแล้วก็วาน มันร้อนพอดี
เอาเลยเอาเลย
จมพอดี
ที่เขาวานค่าน้ำนั่นน่ะมัน ที่กูเล่าฟังนั่นน่ะ คือเม็ดลีบนี่มันจะลอยทิ้งหมด เออ เดี๋ยวราชบุรีนี่ที่ตักน้ำเพียงนี่เพราะวานวานวานไปเลย เพราะนั่นเม็ดลีบลอยก็เปิดน้ำทิ้งครึ่งเม็ดก็ออกหมด อืมเขาพอดีเลย